The Dew Story. Lao Pai Rue.
สวัสดีครับ ผมดิวเอชอาร์ข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่า Can Do Attitude ทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญ อ่า Can Do Attitude นะผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้มานะ หรือถ้าไม่เคยได้ยินเนี่ย ลองไปเปิดใน JobDB ก็ได้นะครับ จะเห็นคำนี้เยอะมากนะ คือสมัยก่อนผมเปิดแล้วมันเห็นเยอะมากนะคำว่า can do attitude can do attitude คืออะไร อ่ะแปลก่อนนะ แปลเป็นภาษาไทยถ้าแปลแบบตรงๆตัวก็คือว่ามีทัศนคติที่แบบ มันยังไม่ปฏิเสธอ่ะ คืออยากจะลองทำดูก่อนนะนะถ้าพูดเป็นภาษาพูดคือ คืออย่าเพิ่งปฏิเสธได้ไหม ขอให้ได้ลองทำดูก่อน จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเจอมาเองกับตัวนะ ในสมัยที่ทำงานใหม่ๆเลย ตอนนั้นอายุก็น่าจะสัก ยี่สิบสามอ่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทำงานได้ประมาณปีนึงอะนะ ไม่น่าจะเกินสองปี นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ตอนนั้นเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยครับก็เป็นเจ้าหน้าที่แลบฮะ จบมาทำงานใหม่ๆ เจ้าหน้าที่แลบสีนะ ผมอยู่ทำงานที่แรกเนี่ยเป็นโรงงานย้อมผ้า นะ โรงงานย้อมผ้าที่มาทำเสื้อยืดเนี่ยแหละนะ มีทั้งยี่ห้อดีๆ แล้วก็ยี่ห้อแบบทั่วไปอ่ะ เออ อาจจะบอกชื่อไม่ได้เดี๋ยวเขามาฟ้องเอานะครับ <laughs> นะ ตอนนั้นเนี่ยทำหน้าที่แลบสี ทำหน้าที่แลบสีคืออะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากได้เสื้อ สีเขียวนะ มีเขียวในใจของคุณอยู่เขียวนึงอย่างเงี้ยนะ คุณก็แค่เอาตัวอย่างอะ ตัวอย่างที่มาเนี่ยเป็นแบบไหนก็ได้นะ มาเป็นเส้นด้ายก็ได้ มาเป็นผ้าชิ้นเล็กๆก็ได้ ผมมีหน้าที่คือจะผสมสีอะไรบ้างลงไปในนั้นเพื่อให้ได้สีเขียวตามที่คุณต้องการ อันนี้เล่าให้ฟังนี่คืองานแรกของผมเลยนะ ก่อนที่จะมาเป็น เอช อาร์ ก่อนที่จะมาเป็นอะไรทั้งหลายแหละในงานแรกของผมเนี่ยผมทำอันเนี้ย ผมทำอยู่ประมาณสามปี นะ ทีนี้เรื่อง Can Do Attitude มันมาเกี่ยวอะไร ตอนนั้นเนี่ยมันก็ใหม่มากๆนะ ทำงานยังไม่ถึงสองปีนะครับ นะ แล้วถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะ เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์แบบแปรผกผัน หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าลูกจ้างเนี่ยนะ พวกเราเนี่ยแหละ <laughs> พวกผมเนี่ยแหละ ผมเนี่ยแหละนะ นะ อยากทำงานน้อยๆ แล้วก็ได้เงินเดือนเยอะๆนะ ในขณะที่นายจ้างบอกว่า อยากจ่ายเงินเดือนน้อยๆ แล้วก็ได้ผลงานเยอะๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าแปรผกผันกัน เพราะฉะนั้นผมก็เป็นอย่างนี้ฮะ ผมจบมาใหม่ๆ ผมก็เด็กๆอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอก ก็คิดเหมือนกัน โอ้ทำไมต้องทำงานเยอะด้วยอ่ะ ทำงานน้อยแล้วได้เงินเยอะได้ไหมอ่ะ นะ ตอนนั้นอยู่โรงงานด้วย ทำงานหกวันต่อสัปดาห์นะฮะ จันทร์ถึงเสาร์ นะ แล้วก็ โอเคมาเข้าเรื่องนี้ <laughs> นะคุณรู้แล้วว่าผมทำงานโรงงานหกวันต่อสัปดาห์คุณรู้แล้วว่าผมอยากทำงานน้อยๆอยากได้เงินเดือนเยอะๆนะคุณรู้แล้วว่าผมเริ่มจากการเป็นเจ้าหน้าที่แลบสีในโรงงานย้อมผ้านะเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่านะมีอยู่วันนึงนั่นแหละ คือช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงพีคอะฮะ นะลูกค้าเนี่ย ส่งชิ้นงานมาให้แลบสีเนี่ยเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็หัวหน้าเนี่ยก็ทำการแบ่งเฉลี่ย งานให้กับแต่ละคนนะครับเจ้าหน้าที่แลบสีมีอยู่ประมาณ ห้าหก คนนะ ก็จะเฉลี่ยงานให้แต่ละคนให้เท่าๆกัน นะเพื่อที่จะได้ เหมือนไม่กินแรงกันอะนะก็ไม่เกิดไม่เกิดความลำเอียงอะไรประมาณนี้นะแต่ผมเพิ่งทำงานได้ไม่ถึงสองปีไงคุณนึกออกไหม ผมได้วันนั้นในเช้าวันนั้นเนี่ยผมได้สีที่จะต้องมาทำการแลบสีเนี่ยหรือแมทสีเนี่ยนะ เกือบสี่สิบตัว วันเดียวอะเกือบสี่สิบตัวมาเป็นแผงเลยอะ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า โอ้อะไรเนี่ย นี่น้องนะ คิดในใจนี่น้องนะ นะคนอื่นนะเป็นรุ่นพี่หมดแล้วนะคนอื่นเก่งกว่าเรานะนี่น้องนะทำไมโหดร้ายขนาดนี้ทำไมพี่ถึงไม่เอาไปเยอะ กว่าเรา และให้เราเท่าที่คิดว่าเราน่าจะพอทำได้จากสี่สิบน่าจะเหลือสักอย่าง อย่างมากสุดคือไม่เกินยี่สิบอะไรประมาณนี้นะผมก็บ่นละ ผมก็บ่นแล้วล่ะผมบ่นบ่นบ่นโอ้อะไรเนี่ยทำไมต้องแบ่งขนาดนี้ด้วยงานผมที่มีอยู่ก็เยอะอยู่แล้วนะงานผมก็ยังไม่ค่อยออกเลยเนี่ยแล้วยังจะมาให้อีกสี่สิบตัวอีก ป๊าบเดี๋ยว เรื่องไปเข้าหูไม่ใช่แค่เข้าหูหัวหน้านะครับคือโรงงานย้อมผ้าที่ผมอยู่ไม่ได้เป็นโรงงานใหญ่นะแล้วก็เป็นโรงงานแบบเจ้าของคนเดียวนะ เรื่องเลยไปเข้าหูเจ้าของฮะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็เรียกว่า เอ็ม ดี นะฮะเรื่องมันมันมันยาวไปถึงหู เอ็ม ดี เอ็ม ดี ก็เรียกผมไปคุยเลยบอกอ้าวดิว ทำไมอ่ะทำไมต้องบ่นด้วยทำไมมีอะไรเหรอมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ นะคืออยู่กันแบบพี่น้องอะนะเออเขาเขาก็บอกว่าอันไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิทำไมต้องบ่นอะไรขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะ ผมบอกว่าโหพี่ครับ ผมอะน้องใหม่นะแต่ผมดัน ได้จำนวนตัวอย่างที่จะต้องทำการแมทเนี่ยเท่ากับพวกพี่ๆเขาเลยอ่ะ แล้วผมจะทำทันเหรอเพราะว่ามันต้องส่งทั้งหมดเนี่ย ภายในสามวันเองอ่ะสี่สิบตัวต้องแมทให้ได้ภายในสามวันนะฮะอืม เขาบอกไหนเอาสีมาดูก่อน ไหนเอาสีมาดูก่อนคือผมอะพูดตรงๆนะตอนนั้นผมได้สี่สิบตัวผมก็ดูปราดเดียวอะ แล้วผมก็บ่นแล้วไงเพราะว่ามันเยอะไง เพราะเอาสีมาดูก่อนสิมันมีสีอะไรบ้างในสี่สิบตัวที่ว่าเนี่ย ผมก็เดินกลับไป ไปเอาตัวอย่างสีมาให้เขาดู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันตามความเป็นจริงนะเล่าแบบรวบรัดตัดความนะ สีที่ส่งมาสี่สิบตัวมันไม่ได้เป็นสีสี่สิบสีอ่ะคุณเข้าใจปะ มันก็เป็นสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีชมพูที่มันอาจจะมีความเข้มความอ่อนแตกต่างกันนะ นะพอมันเป็นความเข้มความอ่อนแตกต่างกันเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆแล้วก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยผมมีมันมีคือที่แลบเนี่ยมันมีไลบรารีอยู่แล้วไง คือเราไม่ได้เพิ่งทำนะเราทำมานานแล้วเพราะนั้นเนี่ย มันแค่เอาตัวอย่างพวกเนี้ยไปเทียบเคียงกันในไลบรารีว่ามันใกล้เคียงกันหรือเปล่าแล้วก็ก๊อปสูตรมาใช้ได้เลยอาจจะปรับนู่นนิดนี่หน่อยนะ และไอ้สี่สิบตัวเนี่ยมันมีสีซ้ำๆกันอยู่เนี่ยซ้ำๆกันในความหมายก็คือว่าไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นสีชมพูที่ออกเข้มตัวนี้ชมพูอ่อนๆตัวนี้ชมพูออกเหลืองชมพูออกแดงอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ใช่สีซ้ำๆกันเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยจากสี่สิบตัวมันน่าจะเหลือสักประมาณสิบห้าตัวเท่านั้นแหละ อืมคือ พอได้คุยกับ เอ็ม ดี วันนั้นเนี่ย แกก็บอกว่านี่ไง ยังไม่ทันดูให้ดีเลยอะไรประมาณนี้นะคือบ่นไว้ก่อนซะแล้ว นะแทนที่จะดูให้เรียบร้อยก่อนว่าเออสีที่มันมีเนี่ยมันเป็นขนาดไหนแล้วลองไปเทียบกับไลบรารีที่มีเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากสิ่งที่เคยทำไง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์นะเรานับประมาณถ้าเต็มสิบเนี่ยเราอาจจะนับอยู่ประมาณ หกเจ็ดด้วยซ้ำไปทำอีกแค่สาม step ก็เต็มสิบแล้วอะไรประมาณนี้นะ คือถามว่าผมได้เรียนรู้อะไรจากคำว่า can do attitude ไหมจากเรื่องนั้นเนี่ย คือ เป็นตัวเราเนี่ยเป็นตัวผมเนี่ยแหละฮะ ที่มันบ่นไปก่อนแล้วทั้งๆที่มันยังไม่ได้ดูงานอะไรให้เรียบร้อยไม่ได้ดูอะไรให้ละเอียดถี่ถ้วนไง คือเห็นจำนวนก็บ่นไปซะแล้วยังไม่ทันได้ลองทำเลย ยังไม่ทันได้ลองดูเลย นะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ผมเนี่ย คือจะบอกว่าเสียชื่อเสียงคือคือในทำนองที่ว่าเฮ้ย คือเขาอาจจะมองว่าโอ้ไอ้นี่มันก็ยังเด็กนะขนาดจบมหาลัยมาแล้วมันก็ยังไม่โตนะคือยังเด็กอยู่เลยเห็นอะไรก็บ่นเห็นอะไรก็บ่นนะไม่ได้ทันให้ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะไม่ได้ทันได้ทดลองคือมันอาจจะทำให้ชื่อเสียงผมเสียไปไง เรื่องของเรื่องนะ คือมันก็กลายเป็นคนแบบประเภทว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเออนี่มัน ไม่เอาจริงเอาจัง นะมาทำงานแบบเล่นๆหรือเปล่า ของแค่นี้ยังไม่ทันได้ลองนะหรือทำไมไม่ทำเพื่อให้มันได้ประสบการณ์ขึ้นมานะ คืออันนี้มันเป็นสิ่งที่ เป็นเหตุการณ์ที่ผมยังจดจำได้จนถึงทุกวันนี้แม้ว่ามันจะผ่านมาแบบเกือบๆยี่สิบปีแล้วไอ้เรื่องนี้นะ มันทำให้ผมจำแล้วก็ทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยต่อไปนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอะไรอะไรมาแล้วก็บ่นไว้ก่อน นะดูให้ละเอียดก่อนดูให้รอบคอบก่อนแล้วค่อยบ่น นะถ้ามันสมควรจะบ่นก็ควรจะบ่นนะฮะ นะแต่ถ้ามันไม่สมควรจะบ่นเนี่ย คุณน่าจะทดลองทำนะหรือผมน่าจะทดลองทำ เพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าผมทดลองทำไปแล้ว แล้วผมทำได้ภายในสามวันเพราะว่ามันไม่ได้ยากนะจากสี่สิบหรือสิบห้าตัวเนี่ยไม่ได้ยากอะแล้วทำได้ภายในสามวันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลงาน นะในในเรื่องของการทำงานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะมันก็คือผลงาน ผลงานแล้วก็สืบต่อไปถึงว่าเออเฮ้ยไอ้นี่มันถึงแม้ว่าจะเป็นน้องจบใหม่มันเพิ่งทำงานได้ไม่ถึงสองปี เฮ้ยมันยังทำเลยมันยังรู้จักคิดมันไม่รู้จักบ่น <laughs> มันยังรู้จักคิดแล้วก็ทดลองทำมันเป็นการแสดงออกถึงทัศนคติที่ดีต่อการทำงานถ้าจะพูดไปอย่างนี้นะเป็นทัศนคติที่ดีต่อการทำงานทัศนคติที่มีความรับผิดชอบต่อการทำงานและอีกอย่างหนึ่งคือทัศนคติที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับเมื่อไรที่เรามี Can Do Attitude เนี่ยผมว่า นะ โอกาสในการที่คุณจะขยับอะนะมันมันอาจจะไม่ได้แบบก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดนะผมไม่พูดอย่างนั้นคือคุณขยับมันจะขยับไปทีละขั้นขยับไปทีละขั้นนะ พอเวลาที่คุณมี Can Do Attitude แน่นอนฮะถ้าหัวหน้าเห็นถ้าเพื่อนร่วมงานเห็นคนที่เกี่ยวข้องเห็นเนี่ยเขาอาจจะเอางานที่มันยากขึ้น เล็กๆน้อยๆมาให้คุณทดลองทำเล็กๆน้อยๆมาให้คุณทดลองทำสิ่งที่คุณได้เนี่ย นะคุณอาจจะคิดว่าโหแล้วอย่างงั้นคนอื่นก็สบายดีนะมานั่งทำอยู่คนเดียวแต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณได้มันก็คือประสบการณ์นั่นแหละซึ่งมันไม่มีทางที่ใครจะมาเอาอะไรไปจากคุณได้ไง นะ นี่แหละ นะรวบรัดตัดความนะพูดแล้วสรุปเองเลยนะว่า สาเหตุที่ ทำไม Can Do Attitude มันถึงสำคัญเนี่ยผมมองว่า มันเป็นตัวต้นตอหลักเลยนะ ที่จะทำให้เรากล้า ที่จะทำในสิ่งที่มันยากและท้าทายมากขึ้น นะ ทำไปเพื่ออะไรทำไปก็เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์ทักษะ ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้น และพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆในอนาคตข้างหน้า คุณลองคิดดูแล้วกันนะว่าถ้าผมเป็นคนนั้นแล้วผมก็เอาแต่บ่น แล้วผมก็ไม่ทำแล้วผมก็งอแงนะไม่เอาไม่ทำไม่สนใจฟังใครเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปบ่นกับหัวหน้าบ่นกับ เอ็ม ดี ก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะแบบพอจะคุยกันได้แต่ว่าบ่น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 คราวต่อไปเขาจะอยากให้ผมทำงานนั้นหรือเปล่า นะ เขาอาจจะไม่ได้อยากให้ผมทำงานนั้น นะ แล้วก็ไม่ให้อะไรที่ท้าทายต่อไป ไม่ให้โอกาสในการที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ต้องกลายเป็นคนที่จำใจต้องทำงานแต่สิ่งเดิมๆแล้วก็อยู่แบบเดิมๆผมอาจจะถูกกดไว้ตรงนั้นนะหรือผมอาจจะกดเป็นคนกดตัวเองไว้ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ขยับขยายไปทางไหนอีกต่อไปเพราะว่า ไม่ได้มีแนวคิดที่อยากจะทำอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม นะจริงๆถ้าจะพูดเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต่อยาวไปอีกว่า มันก็มีบางครั้งบางทีหรือบางคนที่เราเคยเจอว่า อะไรอะไรก็ต้องยึดไว้ในสิ่งเดิมๆห้ามเปลี่ยนนะ resistant to change นะก็คือไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะ แต่ถามว่าอยากได้อะไรที่ดีกว่าเดิมไหมอยากได้ในสิ่งที่ดีกว่าเดิมแต่ไม่อยากเปลี่ยนตัวเองนะ ใครพูดไว้ล่ะน่าจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะเขาบอกว่า อันนี้ผมชอบเขาบอกว่า เราไม่สามารถใช้ ความรู้ทักษะหรือความคิด ที่ทำให้เกิดปัญหามาแก้ปัญหานั้นได้ นะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้ทักษะหรือครับความคิดที่เหนือกว่าตรงนั้นมาแก้ปัญหาที่เราเอาความคิดนั้นนะมาสร้างเอาไว้ นะคุณลองไปตีความเอานะผมพูดแล้วถ้าคุณงงคุณลองไปตีความดูแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จบกับเรื่อง Can Do Attitude ก็คือว่าผมว่ามันเป็นทัศนคติที่สำคัญ ที่ทำให้ คนอื่นเนี่ยมองเห็นว่าเราพร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้า ถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ย มันจะต้องอยู่ที่เดิม จำใจอยู่ที่เดิม แต่ถามว่าจำใจอยู่ที่เดิมเพราะใครเป็นคนเลือกตัวเราเนี่ยแหละครับเป็นคนเลือกนะ ลองเอาไปพิจารณาดูฮะสำหรับ อี พี นี้เรื่องของ Can Do Attitude สวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ